สวัสดีครับ ผมนายศตวรรษ ธิวงศ์เวียง เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้ด้านการประมงของอำเภอเชียงแสน ที่ตั้ง สองสามเก้า หมู่ สอง ตำบลโยนก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย สำหรับที่ศูนย์ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี หกสิบ ครับ เริ่มแรกก็มีการเลี้ยงปลานิลแล้วก็เริ่มเพาะพันธุ์อนุบาลปลานิล ต่อมาก็ได้ เริ่มเพาะเลี้ยงกบขึ้น แล้วก็เสริมด้วยปลาดุกครับ ก็ตั้งแต่เรียนจบมาก็มีโอกาสได้ไปทำงาน ในฟาร์มกุ้งหลายที่ ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะทำฟาร์มเป็นของตัวเอง โดยเริ่มจากการเลี้ยงปลานิลเพื่อขายเป็นหลักก่อนครับ แล้วก็มีแนวคิดที่จะเพาะพันธุ์ลูกปลาเพื่อใช้เอง เมื่อเพาะได้แล้วก็มีชาวบ้านมาติดต่อสอบถาม แล้วก็สามารถขายเป็นรายได้เสริมได้ ต่อมาก็เริ่มเพาะลูกกบ ตามฤดูกาล จากเริ่มเพาะกบได้แล้วก็มีการเพาะพันธุ์ปลาดุกเพื่อจะทำเป็นปลาดุกบิ๊กอุยส่งขายตามฟาร์มต่างๆด้วย ครับสำหรับปลานิลขนาด แปดขีดถึง หนึ่งกิโลราคาหน้าฟาร์มจะอยู่ที่ หกสิบ บาทครับ ส่วนกบเนื้อจะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทสำหรับลูกพันธุ์ปลานิลแปลงเพศขนาดใบมะขามความยาว สามถึงห้า เซน ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ ลูกพันธุ์กบ อายุประมาณ หนึ่ง เดือนจะเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท สำหรับท่านใดสนใจลูกปลานิลแล้วก็ลูกกบสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนะครับ ปัญหาก็คือปริมาณน้ำที่จะใช้ในฟาร์มมีน้อย ก็เลยใช้เป็นระบบน้ำวน พอใช้เป็นระบบน้ำวนก็เริ่มมีการบุกของแบคทีเรียทำให้ลูกปลาเกิดโรคอัตรารอดต่ำมาก เลยได้ทดลองใช้หลอด ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ก็ได้ผลดีขึ้นครับทำให้ลูกปลามีอัตรารอดสูงขึ้น ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับเงินสนับสนุนจากกรมประมงเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เพื่อจัดซื้อหลอด ยู วี จากเดิมที่ยังมีอยู่ไม่เพียงพอ และมีประมงอำเภอเชียงแสน สำนักงานประมงจังหวัดเชียงราย ได้เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินงาน หลักการทำงานในระบบกรอง จะเริ่มจาก ปั๊มน้ำจะสูบน้ำขึ้นมาจากบ่อพักน้ำ ผ่านระบบกรองสองตัว และน้ำก็จะเข้าไปสู่ถังหลอด ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อ จากนั้นก็น้ำก็จะเข้าไป บ่ออนุบาลลูกปลาต่อไป ก่อนที่จะติดตั้งหลอด ยู วี ลูกปลาจะมีอัตราการรอดต่ำมาก อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอหลังติดตั้งหลอด ยู วี ลูกปลาจะมีอัตรารอดที่สูงขึ้น จะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ทำให้ได้ผลผลิตต่อรอบเยอะขึ้น ทางศูนย์ได้เปิดให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจในด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เพื่อนำเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้และยัง มีสมาชิกผู้เลี้ยงปลาในพื้นที่ได้เข้ามาศึกษาและขยายผลไปประยุกต์ใช้ในฟาร์มของตัวเอง ทางศูนย์ของเราพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยงสัตว์น้ำ และท่านใดสนใจลูกพันธุ์สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า